เทอถัดไฟบ่กเขา่าก็เป็นซัมซุงจอสลิมเปิดให้เบิงว่ามีไฟอย่างขึ้นเลยว่ามีไฟขึ้นเลยเป็นจอสลิมล้วค่อยก่ไข่ฝาออกมาขีฟูนเต็มคือสิบบตามกว่าสิป,ปีเลยเคย่องนี้บริมังจากเถื่อ กระสียปุ่่นก่อนเลยนึงปอฟุ้นเฮ็ดความสะอาดให้มันเหียมห้อยก่อนบางเทีจะได้เห็นอันอันใดนึงที่ว่ามันเสื่อมคาบบาหรือว่าซีมันปูดก็อนามัยก่อนเบิดเดียวก็หลังจากอนามัยก็เห็นซีตัวหนึ่งปูดขึ้นมา อยู่ยกใกล้กันครับทรานซิสเตอร์ห่อเอาการเนี่ยเบิงขามันกับสิเมนซิปไมโครสองร้อยหายิบโวลต์กาสิทอดแผ่นออกมาการมีสายลำโพงแล้วการใส่ดีโกซิงทอนมาหงายแผ่นออกมาเรียบร้อย ทมิตก็จะมิเตอร์มาบัด<า>เบิงไฟสามลอยข้างบ่ถ้าหากว่ามันข้างคอยกัสิได้ดีซาร์<ป>ออกก่อนเจ้าไหนมันสีสอดข้างอีลี่มีไฟสามลอยข้างก็สิบาดเบิงหัวเอาว่ามันสอดบอ่ดบขึ้นจำซูนเลย แบบนี้เอเอาคือสี่บลอดละสดแน่นอนแล้วก็เซลดอกไฟมามาสอดเอาไฟสา0รอยที่ข้างออกก่อนมันข้างยูที่4ไฟสา0รหลังจากซัดออกเรียบร้อยก็วันนี้สิมาถอดหอเอาออก คนเขาเอาออมาวัดเบืองว่ามันสัตว์แทบอ่กะกดูดออกแท่าราคาเอามันก็นมีสามขาตอนนี้ดูตะก,กวัวเอาไปละแต่มันก็นยังติดอยู่ ก็ค่อยๆใส่ความห้อนดึงออกมาเบอร์มันแกแมนที่ที่สองสองศูนย์หกกินกระแสซิบแอมแห้งดันหนึ่งพันห้าร้อยโวลต์หกสิบห้าวัตต์ก็สิทธิ์แทกเบิร์มามันสอดบ่าใส่หนึ่งโอห์มวัตดก็ได้ ก็รู้สึกว่ามันขึ้นบมดสุขาเลยแบบนี้ก็แปลว่าสดละธรรมดามมันจะขึ้นได้สองขาแบบนี้มันสดละก็ซีมาวัดเบิงในวงจรว่ามันสียังสดอยู่บ่ขึ้นแล้ว้างนี้ก็บ่ขึ้นแปลว่ามิแต่หฮอเอาสด แล้วก็ซีบีด์มาทีสองรอยหาสิบโวลสีมะวัดเบรงไฟแล้วก็เสียบสายกาวเส้นสีดำสายมิเตอร์ก็เสียบสายกาวของจอแล้วก็เอาสายสีแดงมาจับอยู่ที่ขาคอลเลกเตอร์ของฮอาของทานสเตอร์ฮาวแล้วก็เสียบปัก ก็เปิดเปิดเบิงก็เคมิเตอร์มันจะตีขึ้นประมาณ1 4 0ยลายโวลต์เกือบห5 0หก็มันขึ้นสูงอาจจะเป็นยอนอดมันบุมีโหลดคอยก็เซลลดอกไฟมามาคีบค่อมเบิงเมาดอกไฟดอกไฟร้อยวัตต์มาคีบค่อม ระวางบริเวณขาคอนเนคเตอร์ของเอากับเก่าก็หลังจากคลิปค่อมะสิบัตเบิองว่าไฟมันสิได้เทอด่ายแทะถ้าหากว่ามันมีโหลดก็าซเมตเตอร์กระจ้ำอยู่ที่ไฟร้อยแล้วก็เปิดก็ดลกไฟกห็หฮวงและไฟก็ได้อยู่ประมาณไฟร้อยก็ได้อยู่ประมาณร้อยสิบแปดโวลต์ เพื่อควมแน่ใจกระแสเอามิเตอร์ที่ว่ามันเป็นตัวเลขมาวัดเบ่งม่ามันจะขึ้นตัวเลขเท่าไรโวลต์ก็สายสีดำก็ไปเชื่สมที่สายสีดำของมิเตอร์ไปเียบสมที่กาวของจอสายสีแดงของมิเตอร์ก็จับที่ ไปร้อยขาไฟร้อยแต่ว่ายื่ที่ขาไฟร้อยมันจะเขียนว่าร้อยสาโวลต์มันเขียนใส่ในแผ่นปินก็แทกได้ร้อยสิบแปดจุดเจ็ดโวลต์ก็ถือว่าใกล้เคียงกับร้อยสาโวลต์ที่ว่ามันเขียนอยู่ในแผ่นปินค่อยกคือว่ามันน่าจะถูกต้องแล้วแหละมันจะพิดเพี้ยนในหนึ่ง,งกระยามันก็เสียวตามนี่เลย แล้วก็เมี่ยนดอกไฟแล้วก็ทอดปลักทอดปักเสียบจากนั้นก็จะมิเตอร์มาวัดเบิงวัดเบิงซีไฟสาร้อยว่าหลังจากที่ว่าเขาใส่โหลดดอกไฟเข้าไปไฟมันจะยังค้างอยู่บ่ก็วัดเบิงได้12.4โวลต์ก็ถือว่าไฟค้างในหนึ่ง แล้วค่อยกาเซียวซีตัวที่ว่ามันปูดบวมที่ค่อยเห็นตอนที่ว่าเป่นานามัยขีฟุนออกมากาถือว่าสิเป,ปียนซีตัวหม่ใส่ตัวนี้มันคือสี่ไสการบมได้ละเพราะว่าสังเกตเบิงด้านหลังของมันปูดบวม <c oughs> เห็นอย่างชัดเจนเลยมันเป็นคอนเดนเซอร์ที่ว่าฟิลเตอร์ไฟร้อยปดสิ ไปเลี้ยงภาคขยาย rgb แต่ว่าตอนนี้มันบวมละซิปไมโครร้อยหายสิบโวลต์้งหลังมันบวมปูดก็พยายามกั้งเอามือกั้งให้มันแจ้งให้มันโฟก,กัสแล้วค่อยก่อเอามิเตอร์แท็กคอนเดนเซอร์มาวัดเบิงว่าคามันสีรุดลงบ่ ก็มีเก้าไมโครถือว่าค่าบุรุษถือว่าใกล้เคียงกับที่ว่ามันเขียนไว้แต่ว่าถึงยังไง้อกระเซเปียนตัวไม้ใสอยู่ดีตัวนี้ค่อยพอเอาละคืนมาคือสี่คือสี่บวลได้เรื่องแล้วตัวนี้แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวไม,ม้ก็ซสิบไมโครร้อยห้าสองร้อยห้าสิบโวลต์คือกัน แต่ว่าก้นมันบริปูดกับสภาพยังใหม่อยู่าวัดใบงาค่ามันได้เท่าไหรคามันได้เก้าจุดห้าหกมโครฟาลาดก็ถือว่าใากล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้คาจะสูงกว่าน้อยนนหนึ่ง ซีคอน,นเดนเซอร์แบบนี้เวลาเราใส่งานดุลไปแล้วมันก่อจะเมื่อได้อยู่การนำใส้เสียมคาแต่ว่ามันเสียมคาลักษณะก้นมันปูนออกมาในกาสังเกตได้ง่ายถึงมันว่าคามันจะยังบุรุษคาแต่ว่าก้นมันปูนมาก,ก็แสดงว่ามาตรฐานมันบ่ได้ละมันกับแต่ว่ามันเทอะละ คอยก็เเพี่ยนตัวไม่ใส่เรียบร้อยก่อนที่ค่อยจะใส่ทานซิสเตอร์ขางเอาตัวไม่ค่อยกะเสียวซีซีดมออกมาบวัดหเมือก่อนมันจะเป็นสีออกส้สมๆมก็ใส่ตักกวกัวใส่ปลายคอนจอดจี้ใส่ให้มันเปิดเกิดคอมฮ้อนแล้วก็ดึงออกมา ก็สังเกตว่ามันมันจะเขียนว่า1,03ก็แปลว่า10,10นาโนเซมิเตอรมาบัดเบิงว่ามันจะได้10บนาโนบ่ก็ได้9,6้าจุดกนาโนก็ถือว่ายังได้อยู่ก้าวเข้าไว้คือเก่า ามันบดอดีลแล้วกับบอดีขาดการเจาะตะกัวไว้คือเก่าแล้วก็เสียวเขาเอาตัวใหม่มาใส่เขาเอาตัวใหม่กับแมนซี่ห้าห้าเป็ดเจ็ดสิบเจ็ดแอมพันพันฮาห้อยวนเจ็ดสิบห้าวัตต์ วาวตัวนี้บบมีเดมบมีเดปเปอร์อยู่ในกอวัดเบิง้งปกติมันกอนจะขึ้นแต่สองขาแบบตังซิตเตอร์ธรรมดาทั่วไป ใส่บนไหนลงบอลละโออยู่พี่เนาะใส่อยู่เทิงพี่มอแต่ไปเปนแหนมอยู่ลุม <todas> ก็ใส่ฮางเอาเข้าไป แล้วก็จอดคามันหลังจากจอดค่าเิ้มห้อยแล้วค่อยกัดสิเปิดเบิงเลยแล้วก็สิไซ้มิตเตอร์มาวัดเบิงอยู่ทีค่าฮิตเตอร์ของไฟแบ็กว่าไฟฮิตเตอร์มันสิออกบ่ หลังจากที่ย่ำตะกวัวไปในหนึ่งค่อยกาเอาทินเนอร์มาพัดอนามัยหอยจอดหอยย่ำตะกวัวให้มันสะอาดหลังจากอนามัยหฮมห้อยก็เอามิตเตอร์มาแล้วก็บิดเซที่10บโวลต์ a อซเพื่อจะวัดวัดไฟฮีตเตอร์วัด ไฟฮิตเตอร์ก็จะมีประมาณ5โวลต์หรือว่า6โวลต์ AC ถ้าหากว่ามีไฟฮิตเตอร์ออกก็แสดงว่าไฟแบ็คเฮ็ดเวียกข้อเอาเฮ็ดเวียกสมบูรณ์ก็เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเลยเอาเปิดก็ได้แต่3โวลต์ปลาย ทำไปโอ้มีควันออกมีควันออกค่อยขึ้น่ามันน่าจะออกอยู่ที่ไอซีเวอร์ค่อยก็สิปเปิดเบื้องใหม่โอ้ออกออกอยู่ที่ไอซีเวอร์อีลีไปว่าไอซีเวอร์สอดแล้วใหม่ียบร้อยก็สีทอนมาเบื้องมามันเบอ์ยัง ก็ใสคือควงแปแกงัดแล้วก็เอาคีมมาดึงออกอันนี้คือซีเมนต์ไอซีเวอร์ต้องดื่มมากับเครื่องเพราะว่าเบิ่งจากซีลิคอนติดแห่งมาเลยก็ สีปิ้นแผ่นขึ้นมาแล้วก็สิวัดไฟบองก่อนวัดไฟมาเลี้ยงเวอร์มาเลี้ยงไอซเวอร์ว่ามันมีเท่าไหร่มันจะต้องมีไฟบวกกับไฟลบที่ว่ามันเขียนอยู่ในแผ่นวงจรอยู่ในขาไฟแบกก็มีลบ16โวลต์ล้วก็บวก16โวลต์ แต่ว่าคอยสิมะวัดอยู่ที่บริเวณขา ic เลยก็เสียบสามิเตอร์อยู่เข้ากับกาวโจก่อนแล้วก็สิมะวัดไปอยู่ที่บริเวณขา ic ก,กไ็ได้ลบสิบเียดวน เทกไปบวกได้ซิม้าวจุดเจ็ดวลต์ถือว่ามีมีไฟมามีไฟมาเลี้ยงปกติไอซีเวอร์มันน่าจะสดเองโดยธรรมชาติของมันเพราะว่ามันก่ใส่งานมาหลายปีละอันนี้ตัวใหม่<ว>เบอร์มันเออ เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้าครยกะสีใส่ใส่ไปเลยจากใส่ห้หอยแระกาจอดขาจอดขาแล้วค่อยกับสี่เปิดรองเบิงแล้วก็สี่เปิดวัดอยู่ที่บริเวณขาหย,ยกว่าไฟมันเส้นได้ศูนย์วนบ่ ถ้าได้ศูนยวนก็แปลว่าไอซเวอร์เฮดเวียกปกติตก็วัดอยู่ที่ขายกเลยยกเวอร์ลแล้วก็จะใช้มิเตอร์วัดอยู่ที่ยกเวอร์เลยเว่ามันได้ศูนย์วนป่ะก็ได้ศูนย์วนอีลีก,ก็ถือว่าบบมีไฟออกไอซเวอร์บ่สต์ แล้วก็ชิพ้ายเบิงด้านหน้าว่ามันหงแล้วหรือยังก็หงขึ้นมาเต็มจอเหยียห้อยเขียนว่นา a อวีสองแล้วก็บ่มิสัญญาณแล้ว่อยกะชิโตสัญญาณเขา้าหลังจากต่อสัญญาณก็ไปเหยียห้อยก็ก็ผ้มันก็งามแจ้งดี ก็เป็นปกติเข้มห้อยมีเสียงภาพสัดเจนเห็นซัมซุงจอสลิมก็เห็นภาพมันสันกระพริบก็น่าจะเกิดจากเฟรมภาพมันบวก้ากันระวางกล้องกับโทรทัศน์